อยากได้สาม ได้สามตัวอีก
พี่ไปเอาซองมาให้
จ้า
แม่แฟนตุยมาหรือยัง
มาแล้ว
อ๋อแล้วเรียกมาเลยตุยเรียกมา
อ๋อแกไปส่งที่แกมาตรงนี้ที่วันดีที่ไปด้วยกันวันนั้นนะ มาถึงทำไมยอมมายกธงกับเขา
เอาคุณครูสวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้เอาซองขึ้นไปเลย ฉันว่าแกมาถึงตรงนี้แล้วก็ไม่มา ไม่มายกธงเมื่อกี้นะ โง่ทางนั้น นี่จ้ะ
โอ้หนูเองอ้าว ขอตัวนะ จะโชคดีนะคะสุขภาพแข็งแรง
แกไปโคราชต่อก็เลยส่งแกไปขึ้นรถ
โอ้ สวัสดีค่ะ
ค่ะ